วันที่มาสอบบรรจุรับราชการต้องตั้งใจว่าจะกลับไปสอบที่ศรีสะเกษ แต่ว่าวันนั้นเกิดอุบัติเหตุ ทะเบียนบ้าน มาช้านะคะก็เลยเหลือเวลาแค่วันสุดท้ายวันเดียว ก็เลยลงสอบที่โคราช นะคะวันนั้นก็ เป็นการสอบครั้งสุดท้าย ที่เขาจัดสอบในส่วนกลางหลังจากนั้นก็มาสอบในส่วนของเขตนะคะก็ใน ปีนั้นก็สอบนะคะแต่ก็เกิดเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะคะซึ่ง วันมาสอบสุขภาพก็เหมารถนั่งจากกรุงเทพนะคะพอออกจากบ้านตั้งแต่จบม.6 ก็ยังไม่เคยกลับเข้าบ้านเลยนะคะทำงานอยู่กรุงเทพโรงเรียนเอกชนเป็นครูเอกชนอยู่2 ปี แล้วก็วันสอบ ก็สุขภาพไม่ดีนะคะก็มีลางหลายๆอย่างบัตรสอบหล่นหายนะคะก็ แต่ถือว่าประกาศสอบออกมาแล้วก็ได้เขตก็ได้ลงโคราช วันเลือกโรงเรียนนะคะ รอบนั้นเป็นการสอบที่โหดมากจริงๆเพราะว่า เกณฑ์วิชาเอกก็คือ 70% นะคะ ตอนนั้นเอกคณิตศาสตร์ต้องการ65ตำแหน่งแต่สอบได้7คน นะคะก็คือ ดิฉันมาได้รอบ2ก็คือเขามาปรับเกณฑ์นะคะเอาวิชาเอกกับวิชากฎหมายรวมกันนะคะผ่าน70ก็ติด อันดับที่31จาก32คนนะคะก็ได้ วันไปเลือกโรงเรียนก็จะมีท่านรองปนัดดานะคะท่านอยู่วังลานท่านไปรับ ท่านก็รอเลือกตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้าย พอจะเลือกโรงเรียนตั้งใจว่าคือโรงเรียนที่ดูไว้เขาเอาไปหมดแล้วนะคะแต่เป้าหมายคือจะไปเอาโรงเรียนวัดโบสถ์ที่เสริมสางนะคะ กำลังจะเลือก แต่พอดีท่านรองปนัดดาเดินมาบอก ให้ไปอยู่โรงเรียนบ้านวังลานสูงเนินประโยคที่ถามว่าอยู่ใกล้กรุงเทพไหมคะบอกอยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดในบรรดาที่โรงเรียนที่เหลืออยู่ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่วังลานนะคะท่านรองปนัดดาก็มาส่งที่เขตตอนนั้นสพทนะคะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่นะคะอยู่ที่อำเภอที่ว่าการอำเภอ สีคิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาบรรจุเลือกโรงเรียนก็ได้วังลานก็มาอยู่ที่วังลาน7 ปีนะคะท่านผอ.ธีรพัฒน์สุคนธพงศ์ท่านก็ผลักดันให้ไปเรียนปริญญาโทนะคะแล้วก็ มาสอบตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางแก ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2554 นะคะก็ถือว่าโรงเรียนที่บรรจุนะคะ อยู่บางโรงเรียนสูงเนินก็ได้รับความรักความเมตตาจากท่านผู้บริหารคณะครูและก็ชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งใจเหมือนกันว่าจะไม่ไปสอบที่ไหน นะคะแต่ก็หลายๆท่านได้ผลักดันอยู่วังลางเจอวิกฤตอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้บั่นทอนจิตใจแต่เพื่ออุดมการณ์ในการทำงานก็ไม่ย้ายไม่บอกทางบ้านว่าเจออะไรนะคะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเจอโรคจิตอยู่7 ปีนะคะ เจอโรคจิต มางัดบ้านมาขโมย มากลางค่ำกลางคืนหรือมาทุกคืนนะคะที่ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็ไม่เคยบอกครอบครัวเพราะกลัวครอบครัวเป็นห่วงแต่ก็ทำงานอยู่ตรงนั้นเพราะมีความสุขเพราะ ผู้บริหารคณะครูและชุมชนผู้ปกครองให้ความร่วมมือดีมากนะคะชุมชนบ้านวังลางนะคะตำบลมะเกลือเก่านะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ปางแกปี54นะคะในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ถือว่าในโรงเรียนบ้านปางแกเป็นรองผู้อำนวยการที่อายุน้อยที่สุดในโรงเรียนแต่เราได้รับเกียรติจาก คณะครูอย่างดีมากนะคะได้รับความเมตตาจากท่านผอ.สมพลทองตันนะคะแล้วก็คณะครูคณะราชการบำนาญที่ท่านอยู่ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็พยายามสอบนะคะก็สอบผู้บริหารได้ในปี59นะคะก็ไปที่โศกน้อย อยู่ปางแกได้5 ปีนะคะ ก็ย้ายไปอยู่โศกน้อยนะคะในตำแหน่งผู้อำนวยการไปอยู่โศกน้อยถือว่าไปอยู่ในสถานะโรงเรียนอยู่ในเข้าโครงการโรงเรียน ICU พอดีนะคะ ICU ก็คือโรงเรียนวิกฤตนะคะขาดแคลนครูขาดแคลนบุคลากรนะคะขาดแคลนหลายๆอย่าง ก็ไปพัฒนานะคะ ไปพัฒนาตรงนั้นให้ชุมชนได้เห็นสิ่งที่เห็นมากที่สุดก็คือพฤติกรรมของเด็กที่ชุมชนยอมรับนะคะก็ได้ปรับแล้วก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านตรงนั้นได้ร่วมพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ คิดว่าจะไม่ย้ายนะคะก็เลยมี หลายๆเสียงบอกว่า ให้ย้ายมาหนองกระทุ่มเพราะว่าท่านผอ.สัญญาท่านจะเกษียณเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ในใจลึกๆก็หวั่นๆกลัวๆแต่ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มเป็นเป้าหมาย ที่อยากมาพัฒนาเพราะว่า ในช่วงปี ที่เป็นคณะกรรมการนิเทศติดตามนะคะยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้เข้ามากับท่านผอ.คำรื่น นะคะและท่านด็อกเตอร์ซึ่งท่านย้ายไปแล้วเข้ามา3 คนนะคะ เข้ามาเห็นบรรยากาศของโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มแล้ว ในใจคิดเลยว่าโรงเรียนนี้อยากมาพัฒนานะคะอยากมาเป็นโรงเรียนที่น่าท้าทายแล้วก็เป็นโรงเรียนที่น่าพัฒนาแต่ไม่ได้มองเห็นถึงว่าคุณภาพโอเน็ตนะคะ คือโรงเรียนท่านผอ.และคณะครู คณะของท่านทำไว้ได้ดีมากๆในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ที่ดิฉันอยากมาไม่ใช่มาเรื่องของว่ามันผลสัมฤทธิ์มันดีแต่มามองในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยากมาพัฒนาให้มันเกิดขึ้นกับโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มก็เลยตัดสินใจเขียนย้าย นะคะ ก็ ผลออกมาก็คือได้ย้ายตามเจตนารมณ์วันแรกที่เข้ามาก็ประทับใจโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มหลายๆอย่างนะคะเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่มากนะคะทั้งนักเรียนคณะครูและก็ชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ใหญ่บ้านทุก ให้ความร่วมมือในการทำงานอย่างต่อเนื่องถามว่า อยู่ วันที่1 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นคือครบ4 ปีกับ7 วันวันนี้นะคะก็ถือว่าการทำงานมีความสุขนะคะ ขับรถมาโรงเรียน ไม่มีคำว่าเหนื่อยนะคะขับรถ จากหนองกระทุ่มเข้าอำเภอปากช่องนี่ขับได้วันละ 3-4 รอบก็ขับ มีงานมีภารกิจก็ขับไปขับมาขอให้ได้มาโรงเรียนนะคะนี่คือความรู้สึกในการอยู่โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มมาร่วมพัฒนา มีอะไรดีๆก็ประสานผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาร่วมพัฒนาซึ่งถือว่า เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ อย่างมากนะคะเจตนาที่เขียนย้าย นะคะก็ ตั้งใจไว้ว่าจะอยู่หนองกระทุ่มอีกสัก 3-4 ปีนะคะอีก10 ปีถึงจะเขียนย้ายกลับบ้านแต่ถ้าว่าให้เขียนย้ายเข้าเมืองจะไม่ใช่เป้าหมายนะคะก็เลยว่า หนองกระทุ่มจะเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่จะอยู่นะคะถ้าอยู่หนองกระทุ่มแล้วจะให้ย้ายก็คือจะย้ายกลับบ้านทีเดียวเลยนี่คือตั้งเป้าไว้ แต่ด้วย เหตุผลที่ทำให้ต้องเขียนย้ายกระทันหันก็คือในเรื่องของครอบครัวนะคะก็เพิ่งเสียพ่อไปปีที่แล้วนะคะ ก็เลยว่า อยู่กับแม่ดีกว่านะคะตรงนี้ ก็เลย ตัดสินใจเขียนย้าย ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้า ถึงเวลาที่ตัวข้าพเจ้าดิฉันเองได้ถึงเวลาที่ไปอยู่กับแม่ก็ขอให้การย้ายครั้งนี้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ก็ถือว่า ได้ลำดับที่3นะคะลำดับที่1ห่างจากบ้าน6 กิโลนะคะ ลำดับที่2ห่างจากบ้าน12 กิโล ลำดับที่3นี่ตอนแรกว่าจะไม่เขียนไว้ก็เลย กำลังจะปริ้นก็เลยตัดสินใจเอาห้อยไว้ที่3นะคะก็ถือว่าได้โรงเรียนบ้านโจดม่วงห่างจากบ้าน36 กิโลก็พอๆกันกับไปโศกน้อยนะคะนี่คือเป้าหมายก็เลย ละทิ้งอุดมการณ์ในการทำงานนะคะแต่ว่าก็จะไปทำงานก็คิด อุดมการณ์ในการทำงานของตัวดิฉันเองบอกว่าอยู่ที่ไหนดิฉันก็จะทำงานนะคะเพราะว่าความตั้งใจที่สุดเลยคืออยากพัฒนาเด็กนักเรียนนะคะอยากสร้างเยาวชนที่ดีให้กับสังคมเพราะเราเห็นสังคมเรา ในเรื่องของวัยรุ่นในเรื่องของเด็กนะคะขาดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะขาดความรักเพราะสังคมทุกวันนี้เด็กครอบครัวหย่าร้างกันเยอะนะคะแล้วเด็กเราก็ ขาดมากที่สุดคือขาดความรัก นะคะจากผู้ปกครองจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งเราก็อยากเติมเต็มให้เด็กได้เต็มที่นะคะตรงนี้ก็ ถามว่ายังห่วงไหมในหนองกระทุ่มยังห่วงอยู่ค่ะยังห่วงยังมีความห่วงแต่เชื่อว่าจะมีผู้บริหารดีๆเข้ามาร่วมพัฒนาเพราะว่าชุมชนบ้านหนองกระทุ่มเป็นชุมชนที่ดีนะคะก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาร่วมพัฒนานะคะสิ่งที่ยังไม่สำเร็จในเรื่องของการ ทำก็คือสร้างโรงอาหารแต่ว่าก็ได้ประสานผู้ใหญ่ใจดีไว้แล้วนะคะท่านก็บอกว่าอาจจะช้านะแต่ก็จะมาทำให้นะคะแล้วก็ในเรื่องของกำแพงที่เราร่วมกับผู้ใหญ่ปรางนะคะที่เราได้ทำโครงการร่วมกันไว้ก็สองสิ่งนี้ก็คงจะให้ผู้บริหารท่าน อื่นมาร่วมพัฒนากับคณะครูนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีที่ แล้วก็ทีมขอบคุณมากๆที่สุดก็คือทีมงานโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มก็บอกคุณครูว่ายังไม่ต้องจัดให้ผอ.หรอกเพราะว่า เราจัดงานมาหลายงานนะคะบอกให้ผอ.ไปแบบเงียบๆก็ได้แต่คุณครูก็ตั้งใจจะจัดให้ก็ขอบคุณทีมงานนะคะเป็นทีมงานที่กำลังทำงานสนุกนะคะทีมงานก่อนก็สนุกแต่ทีมงานนี้มีชุดใหม่ๆเข้ามาเยอะก็กำลังไปด้วยดีกำลังสนุกนะคะน้องๆเป็นทีมงานที่เก่งแล้วก็พยายามเรียนรู้งานอย่างต่อเนื่องก็เสียดายนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านวันนี้หากการต้อนรับอย่างไรค่ะตกบกพร่องดิฉันก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณที่มาส่งมานะคะตรงนี้ก็ จะจำภาพนี้ไปตลอดแล้วก็จะไม่ลืมนะคะชาวปากช่องชาวโคราชเรานะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะอยู่ 20 ปีมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะดลบันดาลประทานพรให้คณะทุกท่านนะที่เดินทางมาก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ